ปีที่แล้วเนี่ยเรามีรายได้จากเรื่องซื้อหนี้นะครับประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ รายได้จากเร่งรัดหนี้สินเนี่ยประมาณ สิบเก้า สิบแปด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไปอยู่ที่ call center กับ พอเอ่อ call center กับปล่อยสินเชื่อ ประมาณเกือบๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆปีนี้เราตั้งใจว่าให้ ปล่อยสินเชื่อกับเรื่อง call center ที่ที่ขายสินค้าออนไลน์นะฮะอยากจะวิ่งให้ได้สัก สามถึงสี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ที่วิ่งเข้ามาแล้วก็ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เนี่ยก็จะวิ่งไปที่เรื่องซื้อหนี้เข้าใจว่า แปดสิบ เลยล่ะใช่ไหมฮะห้า เอ่อ ห้ากับ แปดสิบ ก็เป็น แปดสิบห้า เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนธุรกรรมที่เหลือเนี่ยก็คือเร่งรัดหนี้สิน นะครับแต่ทุกอันเนี่ยนะฮะทั้งสามอันเนี่ย เราตั้งใจจะโตทั้งก้อนเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าทำได้ง่ายๆไม่ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่า คิว หนึ่ง ก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ growth มากกว่าปกติเดี๋ยวรองบ คิว สอง สิบสาม สิงหาเนี่ยก็ออกมาอีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่าเราจะ growth หรือไม่ growth นะครับแต่ว่า เป้าที่เราตั้งไว้เนี่ยผมว่า ได้ไม่ไม่ยากเวลาเราขายเนี่ยสมมุติว่าถ้าหนี้ไม่มีหลักประกันเนี่ยเราก็เรียกเก็บจากลูกค้า ในอัตราที่คงที่หรือลดลงเล็กน้อยใช่ไหมฮะแต่ช่วง คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ย รายได้ลดลงแน่นอนเพราะว่าเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้เรื่องการยืดหนี้เรื่องการพักชำระหนี้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องล้อไปตามนโยบายรัฐบาลว่าท่านอยากให้เป็นยังไงเราต้องล้อไปตามนั้น เพราะอันที่หนึ่งเนี่ยเราอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของรัฐบาลท่านอันที่สองเนี่ยเราเห็นเหมือนกันว่า ประชาชนคนที่เป็นลูกค้าเราหรือเป็นลูกหนี้เราเนี่ยท่านลำบากงั้นเราก็เริ่มทำสองเรื่องหนึ่งพี่ยืดหนี้ออกไปเลยนะครับแทนที่จะจ่าย ห้าพัน พี่จ่าย สามพัน พอละ อันที่หนึ่งแล้วก็การยืดหนี้เนี่ยเราไม่ได้ยืดแบบสามเดือนนะพี่บอกเอาพี่หกเดือนไหมล่ะ พี่จะได้สบายๆพี่หายใจคล่องตรงนี้หน่อยนึงพี่จะจ่ายผมเท่าไหร่แต่ว่าอย่าจ่ายน้อยมากมันจะได้ตัดต้นไปด้วยที่การที่พี่ไม่จ่ายน้อยมากเนี่ยก็แปลความว่าพี่ยืดหนี้เอาไปหกเดือนเนี่ยแต่พี่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยอะไรสักบาทนะพี่จ่ายเท่าเดิมเลย งั้นลูกค้าก็จะ happy กับเราบอกเออทำงานคุณพวกคุณทำงานนี่ผมก็ยังชั่วหน่อยมันก็เหมือนกับผมก็มีระยะเวลาหายใจ แล้วเดี๋ยวพอ สามสี่ เดือนท่านเข้าที่ปั๊บเดี๋ยวท่านก็ปิดบัญชีกับเราเอง นี่คือเรื่องการยืดหนี้สองเรื่องการลดหนี้ ถ้าลูกค้าต้องการปิดบัญชีเนี่ยเช่นติดหนี้แสนหนึ่งต้องการจ่าย ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น เนี่ย เราก็บอกว่าโทรไปหาลูกค้าเพื่อให้ปิดบัญชีลูกค้าไม่รับสายเรารู้แล้วลูกค้าต้องสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่งก็มี message หาท่านเลย พี่ขาวันนี้สะดวกไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตโทรหานะพี่มีอะไรบอกเลยนะ รับ ฟังรับแก้ปัญหาทุกเรื่องอ่ะพอโทรไปครั้งที่สองครั้งที่สามลูกค้ารับรับแล้วก็บอกเลยพี่เหนื่อยใช่ไหม <laughs> มันก็เปิดไปเลย แล้วบอกเออรู้ได้ไงบอกโถพี่เหนื่อยทุกคนหนูก็เหนื่อย อย่างเงี้ยพอเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็คุยบอกว่าพี่ปิดไม่ได้พี่เลื่อนไหม ใช้ ที ดี อาร์ เดิมเลยพี่เดี๋ยวหนูเขียนขอให้หัวหน้าเขาเซ็นกำกับไปว่าขอขยายไปอีกสองอีกสามเดือน แล้วถ้าพี่ภายในสามเดือนนี้พี่อยากจะปิดอะไรพี่ก็ปิดมาแต่ว่าพี่จ่ายให้ผมให้หนูเลยนะตอนนี้และพี่จ่ายเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงนะไม่ใช่ดอกเบี้ยเลยก็คือต้นเงินแหละ พี่จ่ายมาหมื่นหนึ่งมันก็ไปลดต้นต้นเงินหมื่นหนึ่งของพี่แทนที่พี่จะจ่ายหกหมื่นเดือนนี้พี่ก็ไปจ่าย ห้าหมื่นเดือนหน้าอีกสามเดือนข้างหน้าก็ได้เพราะว่าพี่จ่ายหมื่นหมื่นมาอีกอีกเดือนที่สามปั๊บก็กลายเป็นว่าพี่เหลือห้าหมื่นพี่จ่ายแค่นั้นพอเมื่อกี้พอตัวเลขลบใช่ไหมฮะแล้วก็มีตัวเลขบวกเข้ามาตัวเลขบวกก็คือว่าเรามีทั้ง เอ็น พี แอล และ เอ็น พี เอ ของในขาที่มีหลักประกัน ไอ้ไอ้ เอ็น พี แอล เนี่ยเออเราควรจะขายแล้วมีส่วนลดเราก็มีส่วนลดบ้างแต่คำว่าส่วนลดของเราเนี่ยเช่นเราบอกเราอยากจะขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันอาจจะได้แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะพิจารณาขายออกไปแต่บาง location ที่เราเลือกแล้วอะว่ามันดีอย่างเงี้ยมันก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เผลอๆได้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพราะฉะนั้นก็ไปดูว่าสิ่งที่เราซื้อมาแบบหนี้มีหลักประกันเนี่ยที่เราบอกว่าเราอยากจะขายที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อมา ห้าสิบ ขาย เก้าสิบ มันก็กำไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเท็จจริงอัตราเฉลี่ยเนี่ยเรากำไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการเลือก location ที่โอเคหรือที่ถูกเนี่ยมันดีเพราะหนึ่งเรามีแถวสุขุมวิท สองเรามี ตามหมู่บ้านที่หนึ่งก็จะถ้าเป็นมหาชนได้เราก็เลือกมหาชนนะครับแล้วก็สามเลือกเขต อี อี ซี เขต อี อี ซี เนี่ย ยังไงคนตกงานก็น้อยกว่าเขตอื่นๆเพราะว่าเขายังมีการจ้างงาน นะครับมันจะมีบางธุรกิจเท่านั้นเองที่เขาตกงานแต่ว่าก็หลายธุรกิจที่เขายังไปได้นั้นเราก็เลยเลือก location ที่ไปได้เพราะฉะนั้นเราก็ขายในสิ่งที่ location มีความต้องการของลูกค้ามันก็เลยไปได้โดยภาพรวมเนี่ย ผมว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วแต่ที่พี่เห็นมันสูงๆเนี่ยเพราะว่า เอ่อ ของที่เราเพิ่ม เงินที่เราเพิ่มเราลงทุนเพิ่มเนี่ยเราทำงานเพิ่มเราไม่ได้ใช้คนเพิ่มมากเท่ากับเม็ดเงินที่เราลงไปแล้วก็ของที่เราเอาเข้ามา CHAYO ตั้งเป้าปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยว่าจะซื้อหนี้ประมาณใช้งบประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับอยากให้ได้หนี้ที่มี outstanding ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทในการซื้อหนี้เนี่ยเราจะซื้อแบบทั้งมีหลักประกันแล้วก็ไม่มีหลักประกัน ถ้าเราซื้อหนี้มีหลักประกันด้วยวงเงินเจ็ดร้อยล้านบาทเราก็จะได้หนี้แบบมีหลักประกันมาในมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับส่วนอีกสามร้อยล้านบาทเนี่ยที่เราซื้อแบบไม่มีหลักประกันเนี่ยถ้าเราซื้อที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับยี่สิบห้าเท่าของสามร้อยล้านบาทก็สามร้อยล้านบาทเมื่อกี้เนี่ยมาคูณยี่สิบห้าเท่าก็เท่ากับว่าจะได้ยอดหนี้ outstanding มาที่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทก็รวมแล้วก็ประมาณ เก้าพัน ล้านบาทในปีนี้ที่เราจะซื้อนะครับแต่ถ้าโชคดีได้มีหนี้บางกองเนี่ยซื้อไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ามันก็อาจจะเป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี่คืออันที่หนึ่งที่เราตั้งใจจะซื้ออันที่สองสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะซื้อก็คืออยากจะซื้อเพิ่ม ในงบประมาณที่เรามีอยู่ หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยนะครับ ว่าเราอยากจะซื้อเพิ่มเพราะว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่ เขาเรียกว่าวิกฤต CHAYO จะทำไงให้มันเป็นโอกาสในการซื้อหนี้เพื่อบริหารอีกห้าปีหรือเจ็ดปีในข้างหน้าให้มีรายได้ต่อเนื่องตลอดไป เราก็เลยต้องพยายามหาเงินซื้อ เรื่องที่สาม CHAYO หาเงินมาจากไหนก็คือหนึ่ง CHAYO มีเงินจากกำไรสะสมที่ไม่ได้จ่ายออกไปเพราะว่าเวลาเราจ่ายปันผลเนี่ยเราจ่ายเป็นหุ้นปีที่แล้วนะเราจ่ายทั้งเงินสดทั้งจ่ายทั้งหุ้นปีละสองครั้งนะครับปีนี้เราก็จ่ายปันผลด้วยหุ้น นะครับแล้วก็เงินสดหน่อยหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ท่านได้รับปันผลเนี่ยทั้งเป็นหุ้นทั้งวอลเลนด้วยเนี่ยท่านก็จะได้ประโยชน์จาก CHAYO มากนะครับ เงินสด ที่เราเหลือนะครับอันที่สองก็คือเงินกู้แบงค์นะครับอันที่สามก็คือออกหุ้นกู้ณปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราจะมีออกหุ้นกู้ประมาณสามร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณปลาย น่าจะประมาณต้น คิว สี่ เราก็จะออกอีกสามร้อยที่เราออกช่วง คิว สาม ย่าง คิว สี่ เนี่ยเพราะเรารู้ว่าหนี้เนี่ยจะออกมาเยอะในช่วง คิว สาม กับ คิว สี่ คำว่าออกมาเยอะเนี่ย สถาบันเนี่ยท่านขายทุกๆ คิว แต่ในแต่ละคิวเนี่ยบางทีท่านขายเนี่ยแล้วไม่ได้ดังราคาที่ท่านตั้งใจท่านก็งดขายหรือท่านก็พิจารณาไม่ขายแต่พอ คิว สาม กับ คิว สี่ เนี่ยอาจจะขายแล้วไม่ได้เป้าท่านก็อาจจะพิจารณาลดราคาลงมาหน่อยหนึ่งซึ่งก็จะเป็น เป็นหลักสมเหตุสมผลว่า ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือ คิว หนึ่ง กับ คิว สี่ เนี่ยควรจะซื้อราคาที่ไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ demand supply พอ supply มันออกมาเยอะและเหตุความจำเป็นมันจะต้องขายออกมาเนี่ย CHAYO ก็เลยจะดูว่าควรจะซื้อที่ คิว สาม กับ คิว สี่ วิธีการที่เราจะซื้อหนี้ไม่มีหลักประกันเนี่ยเวลาเราเห็น Data เข้ามาสถาบันการเงินท่านอยากจะขายหนี้ เอ่อเอาเช่นสัก พันล้านก็ได้ตัวเล็กง่ายๆ หนึ่งพัน ล้านแล้วก็คนสักหมื่นคน เราต้องดูว่าคนหมื่นคนเนี่ย ลูกค้าเหล่านั้นน่ะอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่เพศอะไรเคยทำอาชีพอะไรนะครับหนี้พวกนั้นเนี่ย หนี้ที่เราจะซื้อมันเนี่ยพิพากษาแล้วหรือยังหรือยังไม่พิพากษาแล้ว ถ้าจะบังคับคดีบังคับคดีที่ไหนมันคือเป็นต้นทุนทั้งหมดเลยเราก็จะดู Data ประมาณ หกเจ็ด Data อย่างเงี้ยแล้วก็หยิบมาวิเคราะห์แล้วเราต้องเห็นว่าในหมื่นคนเนี่ยเราจะเจอคนสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมก็คือเจอสัก สามพัน คนถ้าเราเห็นว่าเราจะเจอสัก สามพัน คน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราคิดว่าเราจะลด ให้ทุกคนเนี่ยจ่ายชำระแค่ครึ่งเดียว ก็เท่ากับว่าเราก็จะเจอ หนึ่งพันห้าร้อย คน สรุปนะครับก็คือ หมื่น คนเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเจอแค่สามสิบคนก็คือเท่ากับเจอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดให้ทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าเราจะเก็บได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นหนี้ที่เราจะซื้อเราก็จะซื้อแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเราคิดว่า เวลาเราซื้อที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเราจะเก็บได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในห้าปีข้างหน้าอัตราผลตอบแทนเนี่ยมันจะตอบแทน ให้ CHAYO ดีแล้วก็จะส่งผลให้กับลูกค้าเนี่ยที่เราเจอทุกๆท่านเนี่ยได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนไอ้ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะไม่เจอเนี่ยในปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าไม่เจอปีที่หกปีที่เจ็ดเดี๋ยวก็เจอแล้วท่านก็จ่ายเราเพิ่มมากขึ้นสมมุตินะฮะว่าถ้า CHAYO บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เนี่ยต้อง เก็บไปได้ห้าปีให้ได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เอาหกสิบเดือนเลย หกสิบเดือนเนี่ยพอห้าปีหกสิบเดือนมาหาร สามร้อยเพราะฉะนั้นในแต่ละเดือนเนี่ยต้องเก็บกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่า time frame ของมันเนี่ยคือปีที่หนึ่ง สิบสองเดือนแรกเนี่ยก็จะเก็บได้ประมาณหนึ่งเช่นเช่นถ้าเราเอาเอาเอาร้อยเนี่ยไปหารด้วยห้าปีมันก็จะปีละยี่สิบแต่ข้อเท็จจริงมันอาจจะปีแรกอาจจะสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองอาจจะวิ่งไปยี่สิบห้า ปีที่สามก็ยี่สิบสามพอปีที่สี่ก็เหลือ สิบเจ็ดเออโทษทีเหลือสิบเก้าพอปีที่สี่เหลือสิบสามเลยเพราะฉะนั้น สี่ห้า ปีเนี่ยมันจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราทำ forecast จะทำ forecast ประมาณอย่างนี้กลุ่มหนี้มีหลักประกันเนี่ยเวลาเรามองก็มองเหมือนเมื่อกี้เนี่ยหัวใจสำคัญนี่คือว่าหลักประกันคืออะไร แล้วก็ legal status ว่าบังคับได้นานมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเราไปมองเรื่องหลักประกันงั้นพอเรามองเรื่องหลักประกันเพราะหลักประกันเนี่ยเป็น point สำคัญที่สุดในการที่จะ ทำเรื่องการซื้อหนี้แบบมีหลักประกันถ้าเรารู้เรื่องหลักประกันว่า location เนี่ยโอเคไหมประเภทของหลักประกันโอเคไหมคำว่าโอเคไหมแปลว่า liquidity เนี่ยมันดี นะฮะ หนึ่งหลักประกันที่อยู่โอเคไหมสภาพทรัพย์ปล่อยขายได้ง่ายใช่ไหม แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆของตัวทรัพย์นั้นเนี่ยประกอบกับราคาแล้วก็ potential ว่า มีรถไฟฟ้าไหม ใกล้รถไฟความเร็วสูงไหมใกล้ตลาดไหมใกล้มหาลัยไหม อย่างเงี้ยใกล้ห้างไหม นี่คือองค์ประกอบของการที่เราจะทำธุรกิจเรื่องซื้อหนี้แบบมีหลักประกันถ้าเราเจอพวกนี้ปั๊บแล้วเนี่ยแล้ว sizing ของพวกนี้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ใช่ไหมฮะ สมมติบางที สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตปั๊บเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทน สามสิบห้า หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย cover ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไอ้ส่วนอีก หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนั่นคือกำไรส่วนเกิน ที่เราควรจะมีกำไร นี่คือหลักการของการทำเรื่องหนี้ที่มีหลักประกันพอเราเห็น Data แล้วเราก็ไปประมูลพอประมูลเสร็จเรียบร้อยกลับมาขั้นตอนมันก็คือว่า เรื่องเรื่องแจ้งเรื่องโอนสิทธิ์เรื่องสวมสิทธิ์ทางคดีแล้วก็คุยกับลูกค้า ถ้าลูกค้าโอเคโอนทรัพย์ชำระหนี้แล้วหนี้กลับไปนะครับถ้าลูกค้าเอาหนี้กลับไปก็อัตราที่ถูกอย่างที่เมื่อกี้บอกเนี่ยเราซื้อมาห้าสิบพี่เอาไปเจ็ดสิบหรือเอาแปดสิบพอละถ้าซื้อสี่สิบห้าพี่เอาไปเจ็ดสิบเลยจบแต่ถ้าเป็นเราขายบุคคลภายนอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราซื้อสี่สิบห้าหรือห้าสิบก็แล้วแต่เราหมายใจว่าเราจะขายเก้าสิบ เพราะว่าต่างกันบุคคลภายนอกก็คือท่านมีกำไรไม่ต้องเยอะมากแต่ถ้าลูกค้าเดิมไม่เป็นไร เรา เพื่อประโยชน์ของลูกค้าและเพื่อประโยชน์ของสถาบันเราเราให้ลูกค้าไปนะครับเพราะฉะนั้นการทำเนี่ยเวลาเรา forecast ก็คือ forecast ห้าปีเหมือนกัน นะครับว่า ซื้อหนี้มีหลักประกันเข้ามาห้าปีต้องจัดการ หมดพอร์ตนะครับแต่ถ้ามันจะขายขยายไปเนี่ยก็แปลว่าไม่เป็นไรเพราะการขยายของหนี้มีหลักประกันถ้ามันยังมีแนวโน้มที่ดีเนี่ย ระยะเวลามัน มันมีภาระคือดอกเบี้ยแต่ระยะเวลาที่ขยายออกไปมันคือ growth ของความเจริญ ถ้า growth ของความเจริญเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ growth ของดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันมันก็มันก็เน็ตกันใช่ไหมฮะแต่บางทีเนี่ย growth ความเจริญมันจะมากกว่าดอกเบี้ยที่เรา ให้หนี้มีหลักประกันเนี่ยกว่าจะเก็บเงินได้เนี่ยหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับแต่ถ้าหนี้ไม่มีหลักประกันเนี่ยสามเดือนถึงหกเดือนสามเดือนเนี่ยผมก็เก็บเงินได้แล้วเพราะฉะนั้นการซื้อหนี้ทั้งสองส่วนเนี่ยทั้งมีหลักประกันไม่มีหลักประกันเนี่ยต้องเวทให้ดีแต่เราดูและเวลาเราดูเนี่ยเราดูยิวข้างล่าง นะครับเวลาเราดูยิวข้างล่างเนี่ย ไอ้หนี้แบบมีหลักประกันเนี่ยจะให้ผลตอบแทนเท่าเดียวใช่ไหมแล้วพอเราซื้อห้าสิบบาทขายร้อยหนึ่งเก่งๆแต่ว่าถ้าหนี้ไม่มีหลักประกันเนี่ยเราซื้อร้อยเราขายสามร้อยภายในห้าปี แต่หนี้มีหลักประกันเนี่ยสองปีสามปีเราก็ขายเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นยิวมันจะเท่ากันอันที่หนึ่งอันที่สองหนี้มีหลักประกันกับหนี้ไม่มีหลักประกันเนี่ยหนี้มีหลักประกันใช้คนน้อยกว่าหนี้ไม่มีหลักประกันผมต้องใช้คนเป็นร้อยคน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะจะแตกต่างกันแต่ว่าเราก็จะสร้างงานให้กับคนจะสร้างรายได้ให้กับคนตลอดเวลา ถ้ามามองในแง่ใกล้ๆของเราเองเนี่ยก็คือห่วงเรื่องกฎหมายข้อกำหนดกฎเกณฑ์พวกนี้เวลา รัฐบาลที่ท่าน ท่านออกกฎมาเนี่ยบางทีต้องต้องอย่ามองข้างเดียวถ้ามองข้างเดียวเนี่ยเป็นการให้ประโยชน์กับกับประชาชน ว่าไม่ต้องจ่ายหนี้ก็ได้หรือว่าจ่ายลดลงก็ได้หรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันมันจะเป็นคุณกับประชาชน ที่เขาเป็นหนี้ มากจนเกินไปเขาว่ามากจนเกินไปนะอย่างเงี้ยเช่นถ้าออกมาตรการว่าโทรได้ครั้งเดียวอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไปรอนสิทธิ์กับเจ้าหนี้มากเพราะฉะนั้น ก็ อย่าไปกำหนดถึงขนาดว่าต้องโทรได้ครั้งเดียวต่อวันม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 ากไป ก็ให้เขาทำหน้าที่ของเขาหน่อยหนึ่งเพราะไม่งั้นเนี่ยนะคนที่เสียประโยชน์จริงๆคือลูกค้าดีอะพี่ว่าแบงก์เนี่ยไม่ค่อยกล้าปล่อยสินเชื่อใช่ไหมพี่จะเห็น reject rate เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเพราะว่าข้อกำหนดกฎเกณฑ์หรือมาตรการต่างๆเนี่ยที่ออกมาเนี่ยคนเรื่องปล่อยสินเชื่อเขาก็กลัว นั้นอันที่หนึ่งอันที่สองดอกเบี้ยที่มันแพงขึ้นเพราะเขาต้องไป ไปไป manage risk ของเขา เก็บอาจจะเก็บไม่ได้เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยมันก็จะเลยแพงอย่างเงี้ยมันก็จะไปเอาหนี้ไม่ดีไปโป้หนี้ดี อย่างเงี้ยผมก็เลยเลยห่วงแล้วก็ ถ้าในแง่CHAYOเองเนี่ยก็ยังมีความห่วงว่าเรื่องหาเงินทุน นะฮะว่าหาเงินทุน เนื่องจากว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันเป็นช่วงจังหวะและช่วงโอกาสที่CHAYO หรือ เอ เอ็ม ซี ต่างๆเนี่ยควรจะซื้อหนี้ให้มากๆถ้าพันล้านเนี่ยมันจะพอไหม นะครับถ้าไม่พอเนี่ยมันควรจะหาตรงไหนมาแล้วก็พอหาได้มาปั๊บเนี่ยต้นทุนดอกเบี้ยก็เป็นภาระอีกภาระหนึ่งแต่ทั้งหมดที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยCHAYO พยายามทำอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่าอันเนี้ยคือเป็น risk ของเราส่วนเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าซื้อมาแล้วเศรษฐกิจมันแย่ไปมากกว่านี้เราจะเก็บเงินได้ไหมตามที่พี่ถามเมื่อกี้เนี่ยเราก็มองอยู่พี่ว่าถ้าหนี้ไม่มีหลักประกันเนี่ยเรายังจะเก็บได้ไหม และจะเก็บได้ในอัตราที่ลดลงไหมแล้วลดลงไปเท่าไหร่จะ manage ยังไง กับอีกขาหนึ่ง หนี้ที่เราจะต้องขาย แบบมีหลักประกันเรามีทั้ง เอ็น พี แอล และ เอ็น พี เอ ที่เราจะขายได้ไหมอ่ะถ้าเศรษฐกิจไม่ดีใครจะมาซื้อเราอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการเลือกของ การทำเวลาการทำรอบการตัดใจขายอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้า หรือ เก้าสิบห้า ต้องพิจารณาขายนะคือต้องบริหาร risk กับ change ตรงนี้ให้เร็ว หุ้นหุ้น CHAYO เนี่ยนะครับ CHAYO เข้าเข้าตลาดมาสองปีแล้วนะครับแล้วก็ CHAYO จ่ายปันผล ทุกปีตั้งแต่สองปีเนี่ยนะครับจ่ายมาปีละสองครั้งด้วยซ้ำไปแล้วก็ปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยก็จ่ายด้วยเป็นเป็นหุ้นนะครับเป็นหุ้นปันผลเพราะฉะนั้นหุ้นปันผลก็ไปขายได้ เพราะฉะนั้นหุ้นปันผลสิบห้าต่อหนึ่งก็เท่ากับว่าได้เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้ายี่สิบต่อหนึ่งลูกค้าก็ได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และปีนี้เนี่ยเราให้สิบห้าต่อหนึ่งและแถม warrant ด้วยเพราะฉะนั้น warrant เนี่ยท่านไปขายท่านก็จะได้นั้นอันแรกเลยที่หุ้น CHAYO สเปคของ CHAYO ก็คือว่าหนึ่งผลตอบแทนดีในเรื่องของปันผลนะครับอันที่สองเนี่ยเราเข้าตลาดมาสองปีแล้ววันแรกที่เราเข้าคือสองบาทแปดสิบแปดนะครับแล้วก็เราค่อยเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีบางครั้งก็ร่วงลงไปด้วยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ไม่เกี่ยวกับ performance เลย performance เราก็ยังคงสร้างมาได้ตลอดเวลาก็จะเป็นเรื่องของ growth stock CHAYO ก็มี growth stock ด้วยครับ